สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะในเกม Moonlight Blade Mobile เซิร์ฟเวอร์ไทยนะคะ นี่ วันนี้เราเปิดคลิปมาพร้อมกับพี่หุ่นของเรานะคะ เออ ก็น่าจะเดาไม่ยากนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มอะไรกัน <laughs> เออ ซึ่งนั่นก็คืออาวุธใหม่นะคะ นี่ดูก่อนดูก่อน ถุงนำโชคบุปผาโลหิตนะคะ นี่ถ้าเราโชคดีเนี่ยเราก็จะได้น้องบุปผาโลหิต แล้วก็จะได้พี่หุ่นนะคะ กับพัดสีแดง เออ มาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พี่หุ่นกันหน่อยเนาะ จำกัดถาวร หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ก็คือถ้าเราเกลือเนี่ยเราก็จะเต็มคาราเบลที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปเปิดอีกที่หนึ่ง เพราะเห็นว่ามีรีวิวกันเยอะมาก ไอ้เจ้าตรงต้นไม้ของพ่อเนาะ เราก็จะไปที่จุดเสริมดวงที่ใครหลายๆคนเนี่ยยึดจุดนี้เป็นจุดเปิดกาชานะคะ นี่ก็คือตรงต้นไม้ของพ่อ อุ้ยมีคนอยู่ด้วย <laughs> มาเปิดกันอยู่หรือเปล่า โอเค เราย้ายแนวนะ เราย้ายแนว เราไปแนวสองนะคะ นี่ เออ มาที่ต้นไม้ของพ่อนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูชุดของพี่หุ่นกันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าหากว่าเราใส่ให้พี่เขา นี่อาวุธนะคะ อาวุธหลัก นี่คุณพี่เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เออ ส่วนอาวุธรองเป็นพัดก็คือมันมันเล็กมากแม่ มันแบบ มันเล็กอะ เออ <laughs> อ่ะ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนชุดให้พี่หุ่นนะ แล้วเราก็มาลองทำเลใหม่ด้วยตรงนี้ตรงต้นไม้ของพ่อเนี่ย ก็หวังว่าตรงนี้จะช่วยให้เราไม่เกลือไม่เต็มคาราเบลหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ
อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า ถูกน้ำโชคบุผาโลหิต ไปหนึ่งก่อนนะหนึ่ง ได้โปรด ได้โปรดเถิด อย่า อย่าเกลือเลย เฮ้ยโอ๊ย มันก็เวอร์ไปอ่ะแก แกจะหวังตั้งแต่ถุงแรกเลยเหรอ อ่ะ ซื้อต่อนะคะ เปิด ยังไม่มา แล้วฉันเป็นคนใจร้อนด้วยจะแบบว่ามาซื้อทีละหนึ่งทีละหนึ่งมันก็แบบอะไรอยู่ อันนี้ก็จะเปิดทีละหนึ่งนะคะ โอ้ยยังไม่มา ไม่เอาร้อยห้าสิบนะ ตรงนี้มันจุดเสริมดวงของใครหลายๆคนไม่ใช่หรอ ห้าถุงไปเลย เฮ้ยไม่มาอีกแล้วอ่ะ พี่หุ่นคะ ถ้าพี่อยากได้ชุดเนี่ย พี่ต้องช่วยให้หนูไม่เกลือนะคะ มา ไม่มาอีกแล้วว่ะ มันได้ผลจริงใช่ไหมต้นไม้ของพ่อตรงเนี้ย หรือว่าเราต้องลองย้ายแนว แนวนี้อาจจะไม่เป็นที่เสริมดวงหรือเปล่า อ่ะเราลองย้ายแนวนะคะ ไปแนวสาม มันต้องได้สิ ฉันเห็นหลายคนนะที่แบบมารีวิวต้นไม้ต้นนี้เนี่ยว่าปังอ่ะ เออ อุ้ยยังไม่มาอีกอ่ะเอาไปแนวสี่ได้ไหมหกสิบแล้วนะแม่ ไปทีละหนึ่งนะคะ อุ้ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่าอ่ะไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ย <laughs> หรือฉันจะกลับไปที่จุดเสริมดวงของฉันดีอ่ะ เอาเอาจริงมันมีอยู่ไหมความความศักดิ์สิทธิ์ตรงเนี้ยหรือว่าคนเขาใช้กันเยอะแล้ว โอเคเราย้ายแนวนะคะ เราย้ายแนวมา อุ้ยไม่มาเลยอะ ถ้าหากว่าหนึ่งร้อยยังไม่ได้อะฉันจะกลับไปที่จุดเสริมดวงแล้วนะ มา โถกล่องรูน <laughs> เห็นเป็นกล่อง เห็นเป็นกล่องนึกว่าจะแบบเอออาวุธอะไรเงี้ยกล่องรูน กับเจียงหนานแนวสอง กับเจียงหนานแนวสองนะคะ ไป นี่นะคะเราก็ทำการย้ายมาที่จุดเสริมดวงของเรา <laughs> ก็คือเจียงหนานแนวสองนะคะนี่อีกห้าสิบถุงสุดท้ายดูว่าห้าสิบถุงสุดท้ายนี้เราจะเกลือหรือเปล่า มามาได้โปรดไม่เอาเต็มคาราเบลนะ แก มันจะเกินปุยมุ้ย <laughs> เฮ้ย ไม่มาจริงด้วยอ่ะ โอเคถ้าถ้าหนึ่งร้อยสามสิบเรายังไม่ได้เนี่ยเราจะกลับไปที่ต้นไม้ของพ่อนะคะ มันต้องมาแล้วแหละมันต้องมาแล้วแหละ ถุงนี้แหละ อิช กรีดร้อง ด้วยความเจ็บปวด ถุงที่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะ โอเคไม่มาเราจะกลับไปที่ต้นไม้ของพ่ออีกครั้งหนึ่ง อ่ะเซียงโจวไป และเราก็กลับมาที่ต้นไม้ของพ่ออีกครั้งนะคะนี่แต่ว่าคราวนี้เราอยู่ที่แนวหนึ่งนะเออแนวหนึ่งเราก็ยังไม่เคยเปิดเนาะอาจจะปังก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวร้อยยี่สิบเก้าอีกถุงนึงนี่ เอาเราเพิ่งเปิดไปแค่ร้อยยี่สิบเก้าเหรอ อย่าใช้คำว่าแค่ <laughs> อ่ะอีกถุงนึงนะคะ มา ไม่มา อุ้ยมันเต็มคาราเบลแน่เลยอะพี่หุ่น พี่หุ่นก็ไม่ช่วยกันเลยนะจะเอาหรือเปล่าชุดเนี่ย โอ้ยร้อยสี่สิบละร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ ร้อยห้าสิบถุงลอยมาแล้วนะคะตอนนี้เหลือเพียงแต่แค่ให้เราทำใจ ทำใจยอมรับ โอ้ยได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวดนะคะ แกทำไมมันไม่เห็นปังเหมือนที่คนอื่นเขารีวิวกันเลยอะ จะดีใจทำไม แกจะจะดีใจทำไมเนี่ย อ่ะ กดใช้เลยนะคะนี่ เราก็วันนี้นะคะ หมดไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถุงเต็มคาราเบล จะร้องไห้ น้ำตาจะไหล เอาว่าแล้วเราก็มาดูคุณพี่เขาเลยดีกว่า พี่หุ่น พี่อ่ะ ไม่ช่วยเลยนะ ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ การรีวิวต้นไม้ของพ่อนะคะ เสริมดวง เออ แต่มันมีหลายคนอ่ะ ที่แบบเขามารีวิวตรงนี้แล้วมันปังอ่ะ แต่ว่าเรามาแล้วก็คือ ก็คือไม่ปังนะ <laughs> เออ หรือเป็นเพราะรอบนี้เราดวงจะเกลือหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็ลองไปสุ่มกันดูได้เนาะ น้องจะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้เลย ก็เห็นหลายคนเนาะที่แบบสุ่มแล้วเขาไม่เกลือ เขามาสุ่มแบบสิบกว่าถุงเขาก็ได้เลย แต่เราแบบ เออ ร้อยห้าสิบ ราคามันต่างกันมากนะ เออ ราคามันต่างกันมากนะ คือแบบอาวุธของเรามันราคาไม่เท่ากัน <laughs>
อ่ะก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวต้นไม้ของพ่อจุดเสริมดวงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอออาจจะเป็นจุดเสริมดวงของใครหลายๆคนแต่แบบสำหรับเราวันนี้เราน่าจะดวงเกลือแหละเออ <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย